You and I, we are two satellites in the sky. Don't go, baby, baby, don't go, baby, baby, don't go.
ปูทะเลไข่ดองของแท้นะ
'Cause my heart.
ไข่แน่นๆ ฟินๆกันเลยจ้า เพิ่งดองเสร็จใหม่ๆเลยนะคะ ชมใกล้ๆหน่อยนะคะ ถ่ายเป็นวิดีโอไปเลยนะคะ จะได้ไม่คิดว่าตัดต่อกัน นี่ ฟินทุกกล่องนะจ๊ะ ฟินทุกกล่องนะคะ แน่นเวอร์ แน่นอะไรขนาดนี้คะแม่ขา ใครอยากทานรอเลยนะคะ มีจัดโปรแน่นอน รอเลยนะจ๊ะ ไม่ได้มีแค่ปูทะเลไข่ดองนะจ๊ะ อันนี้ไซส์เล็กรองลงมาก็จะถูกลงมานะจ๊ะแม่